นี่คือภาพประทับใจของป้าออที่สถานีบ้านส้องนะคะ
ตอนนี้ถึงสถานีบ้านส้องแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าออก็จะถ่ายบรรยากาศที่สถานีบ้านส้องให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ตอนนี้ผู้โดยสารลงนะคะ บรรยากาศยามเช้าน่ารักเลย มาดูกันนะคะ มาดูกันนะคะ
ค่ะตอนนี้ผู้โดยสารก็เริ่มทยอยลงจากรถไฟนะคะเมื่อถึงสถานีบ้านส้องนะคะ
ดูไม้ประดับที่
ส่วนป้าออก็ยังต่อไปอีกหนึ่งสถานีจึงจะถึงปลายทางของป้าออคือที่สถานีคลองจันดี
บ้านส้อง ดอกไม้ประดับ เหมือนดอกกุหลาบเลยค่ะ
และขณะนี้ป้าออก็เก็บบันทึกภาพที่สถานีนะคะ
สวยมาก ที่อำเภอบ้านส้อง
ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ผักนะคะแต่รูปร่างลักษณะเหมือนดอกกุหลาบนะคะป้าออก็เก็บมาฝากเพื่อนๆค่ะเก็บมาฝากเพื่อนๆนะคะและป้าออก็เห็นภาพนี้เลยนะคะนี่ป้าออประทับใจนะคะคุณลูกโผล่เข้าหาคุณแม่เมื่อแม่มาถึงสถานีนะคะประทับใจมากเลยค่ะเลยอดที่จะนำมาแบ่งปันเพื่อนๆไม่ได้นะคะเราก็ดูภาพกันเพลินๆต่อไปนะคะที่สถานีจนกว่ารถไฟจะออกนะคะตอนนี้รถไฟก็เริ่มจะออกแล้วนะคะค่ะป้าออก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศยามเช้านะคะที่สถานีบ้านส้องซึ่งอยู่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะค่ะป้าออก็เก็บภาพนะคะประเดี๋ยวป้าออก็จะบันทึกภาพของแม่ลูกคู่นี้เป็นช็อตสั้นอีกทีหนึ่งนะคะให้เพื่อนๆได้ดูกันท้ายคลิปนะคะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามป้าออนะคะอ่านี่ก็รถไฟกำลังเคลื่อนที่ออกแล้วนะคะนี่คือผู้โดยสารที่ลงจากรถเมื่อสักครู่นะคะป้าออก็นำมาฝากบรรยากาศสถานีรถไฟที่สถานีบ้านส้องนะคะค่ะก็ bye bye สถานีบ้านส้อง bye bye ค่ะทีนี้มาดูพ่อแม่เออแม่และลูกคู่นี้กันต่อนะคะ ค่ะตอนนี้ลูกเห็นแม่ปุ๊บก็โผค่ะโผเข้ามาแล้วก็ค่ะนั่นนะจุดไฮไลท์อยู่ตรงนี้นะคะดีใจมากเลยโผเข้ากอดแม่เลยโผเข้ากอดแม่แล้วกอดกันแน่นเลยค่ะกอดกันแน่นเลยทั้งแม่ทั้งลูกดีใจกันสุดๆนะคะไม่ทราบว่าจากกันไปกี่วันนะคะลูกก็มามารอรับแม่ที่สถานีค่ะกอดกันแน่นเลยป้าออเก็บภาพได้ดีใจมากนะคะป้าออก็มา slow motion เป็นภาพนิ่งนะคะตอนนี้ก็คลายจากอ้อมกอดนะคะแล้วก็จะต้องกลับไปสถานที่ที่รถจอดกำมังคะค่ะนี่คือตอนนี้เดินไปแล้วนะคะป้าออก็ขอสวัสดีบ๊ายบายค่ะ